พรุ่งนี้พลังงานด้านความมั่งคั่งจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างราบรื่น จักรวาลกำลังช่วยเปิดประตูให้คุณได้พบโอกาสใหม่ๆ ที่อาจซ่อนอยู่ในสถานการณ์หรือคนที่คุณไม่คาดคิด การเปิดใจและพร้อมรับจะทำให้คุณจับจังหวะ และคว้าโอกาสเหล่านั้นได้ทันเวลา อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลขัดขวางพลังงานดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังบวกนี้จะเพิ่มพูนขึ้นตามความตั้งใจ และความเชื่อมั่นที่คุณมีในตัวเอง โชคดีจะปรากฏในรูปแบบที่หลากหลายอาจเป็นคำแนะนำที่ช่วยเปิดทาง หรือโอกาสที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง พรุ่งนี้เป็นวันที่เหมาะกับการกล้าคิดใหม่ทำใหม่ หลีกเลี่ยงกรอบความคิดเดิมๆแล้ว ใช้สัญชาตญาณที่เชื่อมั่นในตัวเองเป็นแสงนำทาง คุณจะพบว่าเมื่อคุณเปิดใจรับโอกาสดีๆ จะเดินเข้ามาหาคุณเองอย่างไม่ต้องฝืน ในทุกช่วงเวลาที่คุณพบความท้าทาย จงจำไว้ว่าความสุขอยู่ที่ใจของคุณ แม้วันนั้นจะมีเรื่องเครียดหรือหนักหนา แต่พลังใจที่สงบและมีสติจะช่วยให้คุณผ่านไปได้อย่างมีความสุข การเติมพลังใจด้วยกิจกรรมเล็กๆ อย่างการเดินเล่นสัมผัสธรรมชาติ หรือการหยุดหายใจลึกๆ และขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว จะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริงที่อยู่ในทุกวันแม้ ในวันที่ดูเหมือนวุ่นวายที่สุด พรุ่งนี้ยังเป็นวันที่เหมาะกับการจัดการเรื่องการเงินอย่างมีสติ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน แต่ควรตั้งใจบริหารและวางแผนให้ดี สิ่งที่คุณทำวันนี้จะเป็นรากฐานสำคัญของความมั่งคั่งในอนาคต จงเชื่อว่าทุกการกระทำที่ตั้งใจทำด้วยใจบริสุทธิ์จะถูกจักรวาลตอบแทนอย่างเหมาะสม เมื่อคุณวางแผนดีและใจสงบโอกาสทางการเงินก็จะไหลมาอย่างไม่ขาดสาย ความมั่งคั่งจะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีในการสร้างสัมพันธ์ที่ดี และเปิดใจรับการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง การสร้างเครือข่ายและการแบ่งปันพลังบวก จะช่วยขยายความมั่งคั่งและความโชคดีในชีวิตของคุณมากขึ้น การพูดคุยหรือการร่วมมือกับคนที่มีเป้าหมายใกล้เคียงกัน จะช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนพลังงานที่ดี และเกิดเป็นโอกาสใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นอย่าลืมว่าความมั่งคั่งไม่ได้มาเพียงแค่จากการเงิน แต่เกิดจากความสัมพันธ์ดีๆที่เติมเต็มใจ พรุ่งนี้คุณจะรู้สึกถึงพลังงานใหม่ๆที่ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นในตัวเอง สิ่งนี้จะเป็นแรงผลักดันให้คุณกล้าที่จะลงมือทำสิ่งที่เคยกลัว หรือเคยลังเลมาก่อนจงมั่นใจว่าทุกความพยายามที่คุณทำวันนี้ กำลังสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งในอนาคต อย่าปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำ แต่ให้ใช้มันเป็นพลังในการผลักดันตัวเองไปข้างหน้าอย่างมั่นคง การตั้งใจฟังเสียงหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเองในวันพรุ่งนี้ จะช่วยให้คุณเลือกทางที่ถูกต้องและเหมาะสมกับตัวเองที่สุด อย่ามองข้ามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ ที่บอกทางให้คุณเดินไปข้างหน้า เพราะจักรวาลมักจะส่งสัญญาณผ่านจิตสำนึกและความรู้สึกเหล่านี้อย่างชัดเจน การเปิดใจรับและเชื่อมั่นในสัญชาตญาณนี้ จะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ดีที่สุด พรุ่งนี้เป็นวันที่เหมาะกับการวางแผนและคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สำหรับชีวิตหรือการงานของคุณจงใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์ และมองหาแนวทางที่จะทำให้ชีวิตมั่งคั่งและมีความสุขมากขึ้น การคิดและวางแผนอย่างละเอียดจะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสสำเร็จ การเชื่อมต่อกับพลังงานบวกจะช่วยเปิดประตูให้ไอเดียดีๆ และโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองด้วยการพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะพลังงานที่สดชื่นและจิตใจที่สงบ จะทำให้คุณรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น และทำให้ความคิดของคุณสดใสและชัดเจนขึ้น ความสมดุลระหว่างการลงมือทำและการพักผ่อน คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าอย่างมั่นคงในทุกด้านของชีวิต พรุ่งนี้ยังเป็นวันที่เหมาะกับการปลูกฝังนิสัยใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เช่นการบริหารการเงินอย่างมีวินัยการตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ หรือการฝึกฝนทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต การเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆอย่างต่อเนื่อง จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงในระยะยาว จงเชื่อว่าจักรวาลกำลังสนับสนุนและส่งพลังงานดีๆ มาให้คุณอย่างไม่หยุดหย่อนแม้ว่าบางครั้งอาจมีอุปสรรคหรือความล่าช้า แต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้และยังคงเดินหน้าด้วยใจมั่นคง โอกาสและความสำเร็จจะมาอยู่ในมือคุณในที่สุด ความอดทนและความมุ่งมั่นคือพลังที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล อย่าลืมแบ่งปันความสุขและความสำเร็จให้กับคนรอบข้าง เพราะการให้คือการรับที่ยิ่งใหญ่เมื่อคุณเปิดใจให้กับผู้อื่นและพร้อมช่วยเหลือ การไหลเวียนของพลังงานดีๆจะเพิ่มขึ้นและขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ความรักและความเมตตาคือพลังที่เติมเต็มชีวิต และสร้างความมั่งคั่งอย่างแท้จริง พรุ่งนี้เป็นวันที่คุณควรใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือการนั่งสงบในที่ที่มีต้นไม้และอากาศบริสุทธิ์ การเชื่อมต่อกับธรรมชาติจะช่วยให้คุณชาร์จพลังงาน และปลุกความสดชื่นในจิตใจ ความสงบนี้จะช่วยให้คุณคิดชัดเจน และมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่อาจมองข้ามไป การฝึกหายใจลึกๆ และการทำสมาธิในวันพรุ่งนี้จะช่วยเปิดใจให้กว้างขึ้น และเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลมากขึ้น จงใช้เวลาสั้นๆ เพื่อหยุดนิ่งและสัมผัสกับความสงบภายในใจ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณปลดปล่อยความเครียดและความกังวล พร้อมเปิดรับความโชคดีและโอกาสที่กำลังจะมาถึง พรุ่งนี้ยังเป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือการปรับปรุงความสัมพันธ์ที่มีอยู่ การสื่อสารด้วยใจเปิดกว้างและความจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์เติบโตและแข็งแรงขึ้น คนที่เข้ามาจะเป็นพลังบวกที่จะช่วยผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุข จงตั้งใจฟังเสียงภายในของตัวเอง และอย่าละเลยความรู้สึกที่บอกให้คุณหยุดหรือเปลี่ยนทิศทาง เพราะบางครั้งจักรวาลใช้วิธีนี้เพื่อปกป้องคุณจากเส้นทางที่ไม่เหมาะสม การฟังใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง คือกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องและมีความสุข อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อคุณรู้สึกว่าต้องการ เพราะจักรวาลมักจะส่งคนหรือสิ่งดีๆ มาเป็นเครื่องมือช่วยเหลือคุณเสมอ